วันนี้หนูกับแม่จะไปโคเอนค่ะ ตอนนี้แม่กำลังทำโอเบนโตะที่เราจะไปกินที่โคเอนกันค่ะ ที่แม่ทำก็คือไก่ทอดนะคะ แล้วแม่ก็กำลังจัดทรงของโอเบนโตะเรานะคะ ไก่ทอดได้แล้ว เย่อร่อยแน่ เสร็จแล้วแม่ก็เตรียมของ หนูเตรียมพร้อมดีมากเลย
วันนี้เราจะไปไปไหนกัน ตรงนี้
ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาถึงโคเอนแล้วนะคะ
เฮ้ยทำไมก็ไม่กินข้าว ใต้ต้นซากุระเนาะแต่ว่ายังไม่บาน
เราอยู่ใต้ต้นไม้เลย
ไหนทำไงทำไงนะ
ต้นไม้ที่เป็นซากุระ ถ้ามันมีซากุระ
เอ้ยอ่ะ
น่าจะสวยน่าดู
โอเบนโตเราเป็นบานาน่าแจงเล็กมัมมัมอันนี้เป็นจัมเปอร์
แต่น้องอันทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs>
จัมเปอร์ทุกคนมาดูมาอันนี้นะคะแม่เล่นใหญ่อยากกินมะม่วงเอามะม่วงมาค่ะ
ไม่มีอะไร
แต่หนูยังมีของเล่นอยู่ทำไมซิมันยาวขนาดเนี้ย มิสเตอร์โดนัท
มิสเตอร์โดนัท โอชะแม่นี่มีเซตโอชะด้วย
เอาอะไรมา
ก็ฉันอยากกินมัทฉะเนาะ
ปิกนิกนะปิกนิกปิกนิกอะไรอ่ะ
อันนี้มันหวานแม่โอยาสึ
แม่ไม่มีแต่ของไม่แปลกแปลกมากเลยนะมะม่วงก็มะม่วงโอจ่าเซนโอจ่าทำอ่ะ
โอเคโอเค
มันจะปวดหัวแม่หนู
นี่ ซาเกะอันนี้สองอันนี้ซาเกะอันนี้ของแม่เป็นรสกระเทียม โอ้ sorry sorry เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเด่นอ่ะ
อ่ะแกะแกะ
มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเปิดเปิดแผ่นแผ่น
เปิดไม่ออก
อืมอุ้ยสวยงามสวยงามไม่เลอะเออเพราะว่าแรปอันนี้ไว้ไง
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวปิดไว้อืมอ่ะแกจับเธอ นี่นะคะ
เออ
อ่ะ
ใจด้วย
นี่อ่ะ ก็เทมาใส่หนึ่งช้อนครึ่งครึ่งครึ่งช้อนใหญ่ไปเยอะไปเยอะไป ปลายช้อนนะลูกเอาอีก เออประมาณนั้นแหละ
この抹茶だらけのスプーンであります。このぐらいだけでいいの？
อ่ะเออเออそれだけแล้วก็ปิดแน่นๆนะปิดฝาแน่นๆนะ
はい、アンロックします。
อืม
はい、開けられません。さっきのままが良かったみたいです。
ใส่นิดเดียวพอนะจะโต
ストップって言って。
อ่าโอเค โอเคปิดฝาแน่นเสร็จแล้วก็เอาไม้มาฉัดตีอะไรทีนี้
これ私やったことある。これ、こういう感じでしょ？
ตีแรงๆแรงๆสลับไปแรงๆไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้
ああ。
อืม そうそうそう
持っといた方がいいよね。
เออ
やばいんだけど。私これやったことある。
そうそうそうอืมอ๋อโอเคถ้ามันเกิดฟองก็พอแล้วเติมน้ำให้แม่ทีนี้ นี่น้ำร้อน เติมน้ำล้างแปรงเสร็จแล้วก็แปรงมาจุ่มตรงนี้
どうやってる？
เออล้างตรงแปรงอะไร โอเคเออพอแล้วแหละเดี๋ยวเราปิดฝา อืม โอเค อืม เนี่ยอันนี้ต้องหงายขึ้นいただきます言わないの？ <laughs>
น้องอันเล่นสไลเดอร์กลับมาแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้แม่ก็บอกว่าอิตาดากิมัส นี่ ชอบกินชามากแบบกินชาวันแปดก้อนอะ ไม่ก้อนแปดแก้ว เมื่อกี้น้องอันไปเล่นสไลเดอร์มาใช่ไหมคะ ผมน้องอันแบบ จากมีหน้ามาไม่มีหน้ามาเลย แล้วก็ผมก็คือไปข้างหลังแบบ ลมพัดเลยอ่ะมันแบบ
จะได้ไปเล่นเร็วๆไง
หัวใจวายอะค่ะทุกคน
เราก็แอปเปิ้ลอย่างเดียวไม่ได้นะ
วันนี้ก็จะเป็นอยู่บ้าน อ่า สวนนะคะ จะอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ ปั่นจักรยานมา อากาศก็อบอุ่นนะคะทุกคน อาทิตย์หน้าคิดว่าซากุระน่าจะเริ่มบานแล้ว อันจะมาเล่นสไลเดอร์ ว้าว
เออ
มันสูงมากเลยทุกคน แล้วหัวใจมันวาบเลยค่ะ <laughs> แต่ก็สนุกดี นานๆได้มาเล่นทีเพราะว่าหน้าหนาวเราไม่ค่อยได้ออกบ้านนะคะทุกคน เพราะว่ามันมืดเร็ว
เกี่ยว
แล้ววันหยุดน่ะ มันหนาวเราก็ไม่อยากออกจากบ้านเนาะ แต่วันนี้อากาศดีค่ะ
ใช่ แบบดี
โชคดีมากๆเลย
มาก ดี
เราก็เล่นเป็นตรงนี้นะ แล้ววันนี้คนเยอะมากเลยนะที่สวนนะนอนเนาะ
วันนี้พาน้องอันมาปล่อยพลัง
อื ม อันจังจะไปถึงไหมทุกคน ตอนนี้เราจับเวลาแค่สองนาทีนะ ว่าอันจังจะลงสไลเดอร์ได้ไหม เพราะว่าตอนจังอันจังเคยมาเล่นสวนนี้ตอนเด็กๆนะ แล้วอันจังเดินข้ามตรงนั้นไม่ได้ รอบนี้โตขึ้นมาก็น่าจะเล่นได้แล้ว <laughs> หัวใจเต้นตึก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  หัวใจเต้นแรงมากตอนเนี้ย <laughs> นี่เรามาเล่นกันสไลเดอร์กันสองคน ขนาดแม่โตแล้วแม่ยังหัวใจแบบวาบเลยเสียวหัวใจมากเลยค่ะทุกคน
ฮะ
หนึ่ง สอง สาม <laughs> นานๆได้เล่นกับน้องอันที วันหยุดเนาะ แล้วเราก็มาตีแบดกัน
เนี่ยแม่เลือกชุดให้เธอถูกแล้วที่เธอใส่สีชมพูมาคือเด่นมาก
วันนี้น้องอันถือสองไม้เลย เราจะตีได้ไหม <laughs> จะตีโดนลูกไหมนะ <laughs> เพราะน้องอันเพิ่งฝึกค่ะทุกคน
ไม่ได้ ไม่โดนหรอก
ฝึกเล่น ยังตีลูกไม่โดนเลย <laughs> แต่วันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกโชคดีมากเลย มาเล่นสไลเดอร์กันต่อ
อะไรนะ
ว้าว สนุกจังเลย ตูดแม่คงดำแน่เลย ตึกตึกไม่ได้
ไม่ยอมหรอก
โอ้ยไก่
หัวใจก็วับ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 เลยนะทุกคน
โอ้ยไก่ โอ้ยไก่
หัวใจมันเต้นวับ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 เลย
ใช่
แล้วก็เล่นกันอยู่นี้แหละทั้งวัน เพราะวันนี้อากาศดีเนาะ
ก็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 
เนาะ
อืม
แต่
เพื่อนๆวันนี้ไปเล่นที่ไหนกันนะ
แต่ขอสปอยนะคะว่า ตอนสุดท้าย
นี่เหรอ
ฝนตก
ฝนเกือบตกแต่ไม่ตกเนาะ มันลินลินน่ะ หลอกให้เราหนีกลับบ้านก่อนแต่มันก็ไม่ตก
แมวค่ะ ฉันจะจิก
นี่เราก็มาเล่นกันสองคนอีกแล้ว
แม่ไปสิ
ไปสิ
แม่ไป
สไลเดอร์
หนูไม่อยู่ หนูกลัวหนูดู
เก่งดำ
สนุก
ท้องฟ้า
สนุกมากเลย เพราะมันสูงด้วยตรงเนี้ย
เก่งเปื้อนเลย
แม่แม่ไม่เป็นอะไรไหมหนู หนูเห็นท้องฟ้าแบบเหมือนเขาว่าแจ
ทำอะไร โอ๊ยแสบตามองไม่เห็นเลย
อันนี้ไม่กลัวเลยอันนี้ไม่กลัวเลยแบบไม่กลัวเลยนะ ลงมาแล้ว ไม่เลยนะ อันนี้ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยเพื่อนกูนะ วันนี้เราจะเล่นทายคำศัพท์ใช่ไหม
วันนี้เราจะเล่นไทยกำจัดตีหัวค่ะ
อย่างนี้ค่ะชิลิโตริตีหัวค่ะ
ไม่ใช่ แบบนี้ค่ะ
อ่าชิลิโตริก็คือเป็นเล่นทายคำของญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคเริ่มต้นคำว่าเราจะเริ่มคำว่าชิริโตริใช่ไหม ชิริโตริ
ลิง ลิซึ
ซู ซูชิได้ไหม เออซู
寿司
ซูชิ ชิเหรอ
し、鹿。
กะกะ กาโกะ
あ
กะโกะ เอาไม่กะเหรอจีเหรอ
か。
กะ กะ
カラスの
กะ กะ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  กะเดี๋ยวดิ
สิบ 十秒、十、九、
คาโมะคาโมะกาโมะคาโมะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กะกะ
十、
กะ
九、八、七、六、五、
กะกุกะกุ
四、
กะกุได้ไหม
三、二、名前だからダ
อ๋อเหรอ
メ。四、
กะเกะ
三、二。
กะเกรุกะเกรุ
かける。
เอ้ยตายได้ เกือบตายเกือบตาย
かける、ル、
เออเออรุ
ルビー、
บีบีบี
い、
อีเหรออ่ะอี
十、九、
อ
八、七、六。いるわ。言葉だからダメ。
ี อิรุ อิรุกะ อิรุกะ
いるか？はい。カラス。い、十、
เดี๋ยว
九、八、七、六、五、四、
ซื้อเหรอนะ ไม่ใช่เบาๆซื้อมาไหม
三、二、一。ダメ。遅い。もういちって言った時に言ったからダメ。
เสียงดัง
だから私、
อ่ะ
ちりとり。パパ。